นี่ น้ำตลอดเถา แล้วเขาจะมีมือยาวๆแบบนี้ครับ มือมือจับไปตัวนี้ ชอบเกาะขึ้นตามต้นไม้ใหญ่ นี่ นี่ใบ เวลากินก็เก็บยอดอ่อนแบบนี้ ไปลวก นี่เลยครับ เขียงแดง เขียงจะแบ่งเป็นสองแขนงหลักๆก็คือเขียงขาวและเขียงแดงนะครับ ก็จะเป็นใหญ่เล็กต่างกันอันนี้เขียงแดง โอเคเดี๋ยวไปขุด เดี๋ยวจะพาไปขุดหัวกัน เขืองเล็กแต่เป็นเขืองสีแดง เดี๋ยวเราจะเอาหัว นี่อยู่ในพุ่มนี่คือนี่เครือของเขานี่มานู่นแล้วก็ลงนี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาพุ่มนี้ออกก่อน อ๋อนี่นี่อ๋อแจ๋วเลยนี่ นี่เลยครับ นี่นี่ นี่คือส่วนที่ ส่วนหลักๆที่กินเลยนะ ก็จะเป็นยอดของเขาแล้วก็หน่อนะครับโชคดีมากๆเลย เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ นี่มีหน่อให้ดูด้วย ผมสอบถามเพื่อนๆคนในพื้นที่นะครับเขาบอกว่าเยอะแต่เขาไม่เขาไม่กินกันก็ เนี่ย เดี๋ยวเอากลับไปให้พวกพวกลองชิมเชื่อว่าหลายคนจะติดใจนะครับ นี่คือหน่อของเขา นี่ ส่วนที่กินได้ก็คือยอด ยอดแล้วก็หน่อนะครับ ที่นำไปรับประทาน แดงๆก็หักเอาเลยครับ โอ้เอาลึกๆหน่อย จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งของเขาคือ น้ำเขาจะฉ่ำมากนะครับ โฟกัสไหมคน
โฟกัส
น้ำฉ่ำมากๆนะครับนี่คือเขือง เขืองแดง สรรพคุณนี่สุดยอดครับเขืองแดงอันนี้เป็นยิ่งเป็นเขืองเล็ก อันนี้เขืองเล็กแล้วก็เป็นเขืองแดงด้วยเขืองเขาจะมีอ่า ชื่อทางการคือ กำลังควายถึกนะครับเขาจะมีสองสายพันธุ์หลักๆก็คือสีขาวและสีแดงแล้วก็พันธุ์เล็กกับพันธุ์ใหญ่ กินสดได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยนิยม เปรี้ยว ฝาด ขม เดี๋ยวเราจะมาเอาหัว ขุดยากมากครับเหนียวมากลึกมากด้วย เพื่อคนดูเลยนะเนี่ย ไปต่อ โดนเข้าไปแล้วครับ หนามเกี่ยว อยากให้เพื่อนๆที่ติดตามอยู่ได้เห็นหัวของเขาครับก็เลย ใช้ความพยายามในการขุดขึ้นมามาก <laughs> ถึงจะลึกก็ สู้เขา ในระหว่างขุดไปก็ เล่าไปแล้วกันครับ เขียงเล็กหัวของเขาก็จะ คล้ายๆกับไข่ไก่ นะครับไข่ไก่ต่อกันเป็นลูกๆๆๆๆอันนี้คือเขียงเล็กถ้าเขียงใหญ่ก็จะเป็น เป็นรากออกมาแล้วก็เป็นหัวยาวๆ หัวยาวๆคล้ายๆกับรากสามสิบ เอ่ออาจจะไม่เห็นภาพคล้ายๆกับ หัวมัน หัวมันเล็กแล้วก็ยาวๆหน่อย ขึ้นมาลูกพ่อ อ่านี่ นี่คือหัวเขา อาจจะมองยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปซ้อออกเดี๋ยวจะให้ดู นี่หลังจากเลาะออกแล้วครับ เนี่ยเป็นจะเป็นลักษณะเป็นลูกเป็นลูกกลมๆแล้วก็ต่อกันนี่ก็ลูกอีกลูกหนึ่งนี่ก็เป็นอีกลูกหนึ่ง นี่เป็นลูกกลมๆลักษณะนี้ อันนี้ก็อีกลูกหนึ่ง นี่ก็ลูกหนึ่ง นี่คือหัวของเขาเขียงเล็กนะครับเขียงเล็กหรือกำลังควายถึก พันเล็ก เป็นยอดแดง ส่วนนี้ที่เอาไปทำยาครับส่วนนี้ เป็นยาของผู้ชาย ในตำรับยาเขียนไว้ว่าเป็นยาบำรุงกำหนัด นะครับ ก็ตามนั้น ยอดเขียงนะครับ เดี๋ยวจะกินให้ดู นี่เลยเดี๋ยวรีวิวรสชาติให้ดู กินสดๆจิ้มกับน้ำพริกนี่อืม อย่างนี้เลยครับ ดูน้ำเขาก่อน น้ำพริกส่วนตัวเนี่ยกระปุกเนี่ย จะหมดละ ยอดเขียงนะครับ อ่าหรือ ก้ามกุ้ง เขียง เขือง อ่าเขืองสยาม กำลังควายถึก มันคือต้น อันเดียวกัน นอนอสวรรค์อ่าก็ใช่ก็อันนี้เลย อันนี้เป็นเป็นเขียงแดง เขียงเล็กนะครับเขียงเล็กเขียงแดงยอดเขา เป็นผักที่ อร่อย ถ้าหลงป่า ก็กินได้ครับทำให้ชุ่มคอ มีน้ำเยอะมาก ในในไอ้นี่เขา อ่ะว่าจะให้มือกล้องชิม มือกล้องจะไม่ได้ชิมเนาะ <laughs> โอเค เอา เอา โอเคครับผม ไป ติดเลย เอา